กาโนรักคุณสวัสดีครับ วันนี้กระผมบรรจง วงศ์ณรงค์ได้มาพบปะพี่น้องอีกวันหนึ่งนะครับ แล้วก็นำสิ่งที่ดีๆนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากพี่น้องด้วย นั่นคือกาแฟ อาราบิก้าที่มีส่วนผสมของราชันสมุนไพรหลินจือรากและดอก6สายพันธุ์มาฝาก แล้วก็ นำ ธรรมชาติสวยๆงามๆมาฝากบรรดาพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของต้นไม้ เรื่องของท้องทุ่ง นะครับ แล้วก็ป่าไม้ธรรมชาติที่ เราเคยเห็นมาตั้งแต่อดีตเมื่อประมาณ 30-40 ปี 50 ปีที่ผ่านมา ณ วันนี้ บรรยากาศเหล่านี้นะครับ หาดูได้ยากมาก วันนี้กระผมเองก็เลยได้ไปเสาะแสวงหา แล้วก็หยิบภาพสวยๆงามๆเหล่านี้มาฝากบรรดาพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับ อย่าลืมกันแล้วกันนะ ผลิตภัณฑ์กาโนเห็ดหลินจือรากและดอก6สายพันธุ์นะครับ โดยเฉพาะกาแฟนี่ดื่มดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ช่วยในการล้าง ช่วยในการล้างพิษ ขับพิษขับโรคต่างๆที่มัน สะสมมากับอาหารที่มันมีสารปนเปื้อนมากับอาหารเราไม่รู้หรอกครับ เพราะฉะนั้นกาแฟนี่นะครับจะช่วยได้ คือจะไปล้างพิษถอนพิษออกจากร่างกาย เพราะฉะนั้นอย่าลืมกันแล้วกันนะครับ ดื่มสิ่งที่ดีมีประโยชน์ดื่มทั้งทีต้องเป็นกาแฟอาราบิก้าที่มีส่วนผสมของ ราชันสมุนไพรหลินจือรากและดอก6สายพันธุ์สำหรับวันนี้ กระผมเอง บรรจง วงศ์ณรงค์นะครับ ได้นำภาพสวยๆงามๆมาฝากบรรดาพ่อแม่พี่น้องในวันนี้ โอกาสหน้า เราจะนำภาพสวยๆงามๆพร้อมด้วยผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพมาฝากสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ